สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel
Watch My Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่
จะกินได้เปล่า
เย้
า
เพราะว่าวันนี้เนี่ย สามีพวกเราเนี่ย Comeback Stage
ใช่
จริง
ไม่ทำไม่ได
ไม่
เป็น
้
ไม่ทำไม่ได้
stage แรกของแบบ
เจ็บแรก
Punch เลย
ใช
ก็คือไปรายการ
่
Music Bank ค่ะ
เย้
ไม่มีใครยอมดูนะไม่มีใครยอมดู
ใช่กลั้นมากนะทุกคน
ใช่ไม่กล้ากดเลย
กรัน กรัน
กลั้น
กันมาก
กะว่าจะมาดูพร้อมๆกันจะได้กรี๊ดสามีไปพร้อมๆกัน
ถูก จริง แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วอย่าพูดเยอะได้ปะอยากดู
จริง ใช่
แค่ปกตอนเนี้ยก็ไม่ไหวแล้วอ่ะ
เออ
ใช่
พี่ TAEYONG
ใจเย็นก่อนทุกคน อย่าช้านะคะไปดูกัน
พี่ TAEYONG
ไป
เลย
จริง
ดูกันเลย
ไปดูกันเล ย
YUTA
โอ้ยไม่ไหวเปิดเสียงดัง
ดีมากเลย
ใจเย็นก่อน
ยัง
อ๋อ
โอ้ยโอ้ยโอ้โหย
โอ้ย
โอ้โห
ๆใครอ่ะ
MARK ลี
โอ้ยดู
ยูตะ YUTA YUTA
โอ้ย
โอ้
พี่ TAEYONG
intro แบบว่า my god
มึง
พี่ TAEYONG โคตรเด่น
โอ้ยเขาเพ้นทองด้วยอะ
จียอน
ผมน้องลอยวันนี้ผมน้องลอย
ผมน้องเขียวของเรา
เฮ้ยเฮ้ยJUNGWOO
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
JOHNny
อุ้ย JOHNny เซ็กซี่มากอ่ะ
โอ๊ย
มีแบบตรงอกอีกแล้วว่า
สักลายนก
โอ้ยเพ
นกอินทรีนะจ๊ะ
นนกเลยอ่ะ มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วค่ะ โอ้ยชอบ intro อ่ะ
โอ้ย
โห MARK ลี
โอ้ยดู TAEYONG ดิ
มึง TAEYONG ไม่ไหวแล้ว
เขาตุ้มดีมากเลยอ่ะ
เนี่ยเขาตุ้ม player สอง
โอ้ยแทยง
เขาตัวเพย์สองอ่ะ
ใช่
มาแล้วมาแล้ว โอ
โ
้
โอ
หแฮชดีมาก
้ย
ชอบตัดไฟอ่ะ
ไฟดีเนาะ
ไฟมันเป็นนี่เว้ย มันเป็นนั่นเนี่ยสนามมวยอ่ะ
มาเลยค่ะแม่
เนี่ยมันคือแบบเกม อุ๊ยจยอน paint คอ
โอ้ my god มองไม่ทันเดี๋ยวขอ
อ๋อเหรอ
Oh my god
ดูไม ค์
อุ้ยคอ
โอ้ยพี่ TAEYONG
อุ้ยอุ้ยเพน
เป็นนก เพ้นเป็นนก
ตรงท้องใช่ไหม
เหรอ
ตอนนี้ก็นกตอนนี้อกมันขึ้นหน้าอก
แก DOYOUNG ดีมาก
อ้าย JUNGWOO
โอ้ยโดยอง
โดยอง
สวยอ่ะทำไมอยู่แบบสวย
DOYOUNG queen มากอะงง
โอ้โห ไม่ไหวอ่ะ
โอ้โหพี่ TAEYONG
อือหือมวนท้องไปหมดแล้วตอนเนี้ย
เสียงกระซิบที่มันไม่ไหวจริงๆทุกคน
ไม่ไหว
อ๋อมวนท้องไปหมดแล้วตอนเนี้ย
โอ้โห
อ๋อน้อง MARK
โอ้ ย
ฮอตฮอตฮอตนะ
โอ้ยแฮชาน
เสียงเอกลักษณ์เนาะ
เจนี่ จับตาดูคนต่อไปนะคะทุกคน
โอ้ยไม่ไหวแล้วตอนนี้ ลูกนกใช่ไหมเห็นหมดเลย
ใช่เป็นนกอินทรี
มาแล้ว
JUNGWOO
จงอูดีจริงอ่ะ
ดีจริง
เออดีเนาะ
จงอูแบบ
ไม่ไหวแล้วเรารักเขา TAEIL ก็ผมสวยมากค่ะ
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Everybody
We fight together
We fight together
this punch
โอ้ยไฟ โอ้
โอ้ย
ย
พี่บอล มึงพี่ TAEYONG ไม่ไหวแล้ว
จริงไม่ไหวอ่ะ
พี่แทยงพี่ TAEYONG
ไม่รู้จะโฟกัสใครงง
ใช่
นี่ดูไม่ทันเลยแบบกำลังจะตามแบบดูแต่ละคน
โอ้โห
โห
อะ
โหเครื่องหัวไม่ไหวแล้ว
โอ้ย JUNGWOO
ฉันให้ JUNGWOO แบบหนึ่ง
แกไบเซ็กชวลมากเลยเขาได้หมดเลยอ่ะ
JUNGWOO แบบ
เดี๋ยวเขาสวยเดี๋ยวเขาหล่องง
โอ้ย TAEYONG
โอ้ยพี่แทยง
ว้าว น้อง MARK
น้องมา
โอ้
มาแล้ว
คอนเขาอะเนาะ
โอ้โห หัว
เออทำไมแบบ
ดีมากเลยอ่ะ
เออดีอะ
โอ้ย TAEIL Heavy balling
โอ้โอ้
fight Dish punch
แจฮะ
วันนี้เขาเซ็ตผมแบบไม่ได้แข็งมากอะ
ใช่ใช่ปกปก
ชอบอะ
โอ
ผมทุกคนดูส้บายๆเว้ย
ย
ใช่ใช่
ยกเว้นคนเดียว
ขอลอง
ขอร้อง
โอ้ย
แนนปะ
โอ้ย
อ๋อ
ลุงโดของฉัน
โอ
อุ้ย stage ดีมากเล้ยอะชอบอ่ะ
ย
จริง
มึง
จอง
เนี่ย เสกกลางแบบเนี้ยใครใครรอดน้อยนะแต่ว่า
โอ้ย YUTA มาแล้ว
โอ้ย JUNGWOO
จอง อุ้ยเสื้อขาดปะน่ะ
โอ้โอ้
โอ้ย
เขามีเป็นแขนด้วยเหรอ
แก YUTA ไม่ไหว แขนกุดแกกกี่คนเองอะ YUTA กับ TAEYONG ใช่ไหม
โอ้โห
อืม
โอ้โห
โอ
เอ้
ย
ออีกรอบนึง
หุย
โอ้ย
แบดบอยมาก
YUTA เหมือนการ์ตูนมากอ่ะ
แกจริง
YUTA เหมือนการ์ตูนอ่ะ
โอ้ยจองอ
โอ้ย
ู
เสื้อขาดแล้ว
ฉันแขน
โอ้
ต้องจบที่แจฮานะ
ฉันนี่ไม่ไหววะไม่ไหวแล้วไม่ไหวโอ้ยใจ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 
Everybody มาแล้ว
โอ้ยพี่ TAEYONG น่ารักมาก
glitter เบาๆ
โห
ฉันชอบ
ตรง
โอ้ my god โอ้
มาก
my god
I love glitter บนโหนก
ไปแล้ว
โอ้
คิ้ว
ยไม่ไหว
หู
ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากหูย
โอ้ย
มึงคุณ
พี่ TAEYONG ไม่ปานีกับใจน้องเลย
ให้ glitter ที่โหนกคิ้วอันดับ
ใช่
ใช่
หนึ่ง
มึงพี่แทยง
ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลย
เจอแน่อากามัต
ฝากติดตามได้เลยคุณไว้ได้ทำอะไรสักอย่างกับลุคนี้แน่นอน
จะทำแน่
จ้างงานก็ได้
จริง
ใช่แต่งหน้าแต่งหน้า
ชอบมากเลยอ่ะแต่จริงๆแบบ
มึงคิ้วม่วงอ่ะ
ดีมากอ่ะ
ฉันชอบเลยเลยว่าขอพูดเรื่อง
อืม
stage ก่อน
เออ
ชอบ stage คือไม่รู้ใครสังเกตไปแต่ว่า
อืม
stage มันเป็นแบบนางทำไฟมาเพื่อเหมือนแบบค่ายมวยอ่ะ
อืม
อ่าใช่
อืม
เห็น
เป็นเหมือน
ใช่
ว่าเหมือนแบบเหมือนเวทีมวย
เวที
ตั้งแต่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแบบอีไฟไอไฟข้างบน
อีเอฟเฟกที่ลงดีมากเลย
ใช่
ก็ใช่แบบดี
อ่ะ
ใช่
มากเลยอ่ะเออแบบ
มาถูกท่อนเนาะมาในตอนที่แบบ
แล้ว choreo เขาแบ่งดีมากเลยนะสามสามสาม
อืมอืมอืม
อืมอืม
บางทีก็เข้า
อืม
อืม
มา แบบดีอ่ะ
สีแบบสีก็แบบเออสีเป็น SM อยู่แล้วแหละแต่ว่าแบบความเสื้อผ้าต่างๆมันดูเข้ากันอะ
ใช่
ชุด player สองมันก็ยังแบบ
เรารู้สึกแบบ
ใช่ชุด player สอง
ปังอยู่อ่ะ
ถูก
เออ
อ่ะ
player สองเวลาเอามา performance มันดีจริงๆเนาะ
ดูแบบ bad bad
มันดีอยู่แล้ว เพราะมันดูเท่อะไรอย่างเงี้ย
วิบวับวิบวับว้า
แต่ฉันพูดเลยพูดถึง YUTA ไม่ได้เพราะว่า YUTA แบบเหมือนการ์ตูนมากเลยอะ
จริงยูตาเด่น
ใช่ใช่
คือเรารู้สึกว่าการ์ตูนมากแบบคือคนอื่นก็ยังโอเคดูแบบดูเป็นบอยแบนด์แต่รู้สึกว่า
มาก
อ่ะฮะ
ลุค YUTA ผมเอยอะไรเอยมันดูแบบเป็นการ์ตูนอะ
หลุดมาจากกระ
ไม่ไหว
แก
แกเขาดีมาก
คือผมไม่ได้ทำเป๊ะแบบไม่ได้แบบอะไรมากมายแต่คือแบบดูเออผมทรงอะไรวะแต่แบบ
เหมือนล่าสุดน้องจะเจาะจมูกคือใจแม่ไม่ไหวอะ
เออ
YUTA
ใจก็มีเท่านี้
ใจก็มีเท่านี้อะ
เอาแม่จองอูว่าไงคะแม่จองอู
พูดเลยว่า JUNGWOO คือที่สุด
JUNGWOO ชุดส่งด้วยเรารู้สึกว่าเราชอบ
ใช
ใช่
ชุดจอง่อู
จริง
เขาเต้นจนชุดขาดเลยอ่ะ
ดูไม่อึดอัดเนาะมันดูแบบไม่
ใช่
จะร้องไห้แล้วว่า
อยู่
JUNGWOO เหมือนเราเห็นลูกรับปริญญา
<laughs> แบบ JUNGWOO ต้องมาแล้ว JUNGWOO ต้องมาแล้วอ่ะ
เออมันมีความแบบตื้นตันใจ
ตื้นตันใจ
ตื้นตันมาก JUNGWOO คือที่สุดสำหรับเราตอนนี้นะ
JUNGWOO ต้องแบดแล้วอะ
แต่รู้สึกว่า รู้สึกรักนางตรงผมดำนะ
เนาะหน้าโดด
ผมดำนางดู
น่า
เลยอ่ะ
เซ็กซี่นาง
รัก
เซ็กซี่ม
ดูขาวขึ้นนาง
จริง
าก
ดูแบบ
อืมอืม
น่ารักมาก
นางชายขึ้นมาเลยอ่ะ
น้องชายมากๆไบรท์
ไม่ไหว
เป็นปลาหมึกแถวหนึ่งตอนนี้
มาก MV นี้
แถวบนแถว
จริง
แถวบน
บน
บนขอร้อง
จริง <laughs>
โอ้ย DOYOUNG กับ JOHNNY ก็ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแบบโอ้ยโดยองแบบ
ไม่ไหว เครื่องหูเครื่องหัวลากมาตรงนี้แล้วก็มาละ
ใช
รู้สึกว่า
ย้อย
่
มาละย้อยระยาตรงนี้
โดยองแบบว่าสวยสวยอะคือไม่รู้ว่า
จริง
ใช่
พูดได้ไหมนะทุกคนอย่าดราม่านะแต่ว่าแบบดูแบบสวย
<laughs>
ใช
จริงๆอะเราเห็
ด้วยเครื่อง
่
นแล้วแบบ
หัวอะไรตางๆเครื่องหู
เอ่อ ใช่อันนี้รู้สึกอยู่ๆก็แบบสวย
ทุกคนลุคของสองคนเนี้ยคือ JUNGWOO ของครูเต้ยนะกับ DOYOUNG อะเรารู้สึกว่าเขามีความเป็นไบเซ็กชวล
เออ
ใช่
สูงมากคือเขาจะ
ใช่ใช่
จริง
สวยก็ได้แล้วเขาจะหล่อก็ได้คือเรารู้สึกว่าเขาแบบกับอีกคนหนึ่งคือ
ถูกต้อง
TAEYONG
เออ
พี่ TAEYONG
ตายตายตาย
กูแบบตายกับการ
จะทำอะไร
เออแต่ฉันรู้สึกว่าทายงอ่ะ TAEYONG เป็นทำแล้วดูไม่ได้สาวไม่ได้ดู
glitter ตรงนี้
จริง
แบบเออไม่
ถูก
จริงทำอะไรกับเขาก็ได
ได้แบบอะไรแบบรู้สึกชอ้บนะ
เขาดูเซ็กซี่มีเสน่ห์
แต่หน้าเขาสวยคิดออกปะแต่ว่าเขาทำออกมาแล้วมันเท่
อืม
แบบคนอะไรวะทาแบบ
อะ คนอะไรจะ glitter
ใช
ผมม่วงคิ้ว
แน่นขนาดนั้นแต่
่
ม่วงอ่ะแล้วรอดจริงๆ
รอดอะ จริง
แล้วผมแฮ
เออ
girl group ยังไม่บล็อกตาแน่นเท่าพี่
ชานอ่ะ
TAEYONG เลย
แฮชาน
ผมแฮชาน
ผม HAECHAN ผมแทอิวอ่ะมันตัดกับชุดดำมาก
เฮ้ย จริง จริง
จริง
เออเออใช่ใช่
แบบปังมาก
ปังมาก
เตยขอพูดถึงใจนิดนึงคือแบบ
แจฮะแจ
เออ
ว่าผมแบบแสกกลางนิดนึงอันนี้จะไม่รู้ว่าอะไรไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรเอาไว้คือรู้สึกว่าแบบ
ไม่ตั้งใจอ่ะเป็นลุคเหมือนไม่
มัน
ไม่ตั้งใ
ตั้งใจอ่ะ
ไหล
จ
ถ้าแบบไม่หล่ออ่ะก็ไม่น่า
ทำไม่ได้นะ
อืม
จะรอดนะ
เป็นแสกควายตรงเนี้ยทุก
ใช่
เออ
คน
แต่
ใช่
แต่
อย่าว่าน้องนะ
แต่เรารู้สึกว่าเหมือนแจฮยอนอะทำผมทรงนี้เพราะว่าเหมือนแบบนางอาจจะเหมือนไม่ได้ทำสีเพิ่มมาปะเหมือน
อ่
อ๋
อาจจะมาตอนนี้มันยัง
า
ๆสีมัน
อ
ไม่ได้แบบเหมือน
หลุดใช่ไหม
ยังร้านมันยังไม่เปิดเลยที่เกาหลีอาจจะยังไม่ได้เปิดอะไร
เอออันเนี้ยไม่รู้มันแบบ
หรือเปล่าเข้าใจปะแต่มันก็เลยเหมือนผมมันตอนแรกอะ
เออ
อ่า
ครั้งที่แล้ว MV ที่แล้วมันเป็น
ต้องถาม
ไฮไลท์เขียวเออ
ผมน้ำเงินใช่ไหม ผมเป็นน้ำเงินทั้งหัวไงพอมันหลุดแล้วมันเป็นอมเขียวไป
อืม อืม เขียวเขียว
อ่
แล้วไง
มันแกมเขียวมันแกมเขีย
มันแกมเขียว
า
ว
แล้วซึ่งว่าเราว่ามันทำผมทรงเนี้ยมันก็ส่งให้เขาดูแบบดูดีขึ้นโดยที่แบบไม่ได้
เขาชายมาก
หล่อค่ะ
พยายามมากอะไรอย่างเงี้ย
หล่อมากค่ะ
คือเอาจริงๆเพลงเนี้ยท่อนแจ
อืม
MARK ด้วยอ่ะ
น้อยแต่แจก็ยังไม่ drop นะทุกคน
อืม ใช่
อืม
ยิ่งมาตอนจบมาเป็นลม
ตาย
โอ้ย
น้อง
เป็นลม
ตาย
น้อง
MARK
เลย
MARK ด้วยน้อง
น้อง MARK
MARK อ่ะ
น้อง MARK ท่อนแรปอะที่
ฮอตฮอตฮอตอ่ะ
ก็แบบ
เสียงอีท่อนเสียงกระเสาเรียกกัน
เออ
คำว่าฮอตสามคำอ่ะมันแบบอย่างเงี้ย
สามคนนั้นอะ
ฮอตฮอต
เออมันไม่ไหวอ่ะ
มันไปอยู่ข้างหูอ่ะ
เออ
จริง
คนลุก
ใช่ขนลุกแล้วว่าโห
คนรุก คนรุก
ที่สุด
มันกระเสามาก
แกอวยเก่ง
พูดไม่จบ
เฮ้ยแต่เรารู้สึกก็รู้สึกชอบนะเพราะว่าแบบ
อืม
จริง
Kick It กับอันเนี้ยก็เป็นคนละแนวไปเลยซึ่งอันเนี้ยใครชอบที่ความเป็นความแบบ
อืมใช่ใช่ใช่
ว้า
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไหว
จริง
ไม่ไหว
ไม่ไหว
แล้วเนี่ยพอได้มาฟังซ้ำๆเพลงเริ่มละ
ใช่
เริ่มแล้ว
เริ่ม
เริ่ม
แล้วเริ่ม
ละ
ทำงานเริ่มทำงาน
แล้ว
นี่ปั๊มวิวแล้วฟังทุกวันบอกเลย
เออ
จริง จริง
ฟังระหว่างทำงานรู้สึก
ดูทุกวัน
ฟังทุกวัน
ตื่นตัวมากนะทุกคน
ขับรถก็ฟัง
แต่ยังร้องได้แค่ท่อนเดียวนะเฮ้บอ
เขาก็ฟัง
Hey we balling
We balling we fight together dash punch
we fight together
เอออันนี้จบ
ได้แค่นี้เพราะว่าเกาหลีคือ
ไม่รู้เรื่อง
ศูนย์
อะไรจะหยุบหยุบหยุบไม่ได้
เออ
นั่นแหละ
เลยค่ะ
โอ้ยแต่ทุกคนทำได้ดีมากเลยนะเราแบบโห
จริงเซอร์ไพรส์ดีใจ
ไม่ผิดหวังเลย
แต่อยากให้ SM ทำชุด
อืม
player หนึ่งอะมา on stage บ้างเอาชุด player หนึ่ง
อ่
on stage
จริง
รอคอยรอ
า
เพราะก็
แล้วว่า
คอย
ยังคงชอบอยู่ยังคง
มี
โอ้ยอยากเห็นเนาะอยากเห็น
ชอบแบบ player หนึ่งอยากเห็นว่า
เออมันน่ารัก
เออทำออกมาแล้วมันจะแบบ stage จะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า player หนึ่งอะชุดดี
เป็นยังไง อืม
ชุดดี
เรายังคงชอบอยู่
เพราะว่าชุดแดงเราก็เห็นใน Beyond Life ไปแล้วเนาะ
เออ
ใช
ใช่
เราก็เลยอยากเห็นชุด player หนึ่ง
่
ก็ยังคงอยากให้เห็น
บ้าง
น่า
อยู่
เหลือแค่ player หนึ่งจริงๆ
สนใจ
โอเคนั่นแหละทุกคน ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยเมนใครชอบท่อนไหน ก็มาเมนพูดคุยกับเราก็ได้นะ
หรือจะขายเรือใครก็มาเมนได้เลยจ้ะ
ใช่
ใจกว้างมาก
หยุดเลยนะ
แต่อย่าขายเรื่องผีนะ
ดัง ดัง
ต้องปิดปากไว้ก่อน
ไม่เรื่องผี
ต้องปิดปากไว้ก่อนโอเคทุกคนนั่นแหละ
ขอร้อง
ถ้าเกิดก็อย่าลืมมาพูดคุยกันได้เนาะแล้วก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์ค่ะ
กด subscribe
กดกระดิ่งกิ้งๆให้พวกเราด้วยนะครับ
แล้วก็นะคะอย่าลืมติดตามพวกเราในอีก3ช่องทางได้ทาง Facebook Twitter และ Instagram ชื่อ
Watch My Channel
Watch My Channel ตรงนี้จ้า
สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง 5 คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Hey we balling we fight together that's fun.
มีบอล